สวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร Big C ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้บริหารที่ดูแลโครงการ SME ที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับ ผมศักดิ์ธนัทวิชาพานิชนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลแบรนด์ของโอยัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังปลา แล้วก็คางกุ้ง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะเป็นแคบหมึกทอดกรอบนะฮะแบรนด์โมมินนะครับ แล้วก็มีหนังปลาไข่เค็มนะครับ คือจริงๆแล้วนะฮะ เราทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรียกว่ากับแกล้มนะครับ เพื่อที่จะ สนองกลุ่มนักท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็โชคดีที่ได้ทาง พี่หน่องพี่เจี๊ยบนะครับ แล้วก็คุณเจนเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงที่ทำให้เราเติบโตได้เร็วนะฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ในส่วนของโมมินเองนะฮะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เราถือโอกาสนี้เปิดตัวที่ Big C นะครับด้วยความกรุณาจากพี่หน่องเองนะฮะที่ทำให้เราได้มายืนอยู่ณจุดนี้ นะครับ เราก็คาดว่าเราจะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในส่วนของสินค้าให้มีมาตรฐานขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ